แล้วอีกดื่มหนึ่ง ไอเราก็เนียนด้วยนะสิ อุ๊ย เดี๋ยวบิน ไปค่ะ ไปค่ะ เล่นไม่ได้ค่ะมิวใช่ไหม เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะ กินครบแล้วดื่มครบแล้วนะ ไปเวนั้นละ งงเลย ใจไปแล้วแต่จากทรง <laughs> จบแล้วพี่ไดจบแล้วนะ สวัสดีนะคะ
ชอบที่มันกับเอวทรงเอสลองมองเธอดีๆเธอก็ไม่ได้นมเล็กเธอไม่ต้องไปเครียดอะไรเลยละเมียดละไมเกินเพราะเธอน่ะตรงสเปคที่เด็ดก็มีแค่ only you ลงลายเสียง auto tune แค่นี้ you beautiful look like a jewelry yeah
สวัสดีค่ะ คุยกับวีเจก่อนนะ คุยกับวีเจก่อนนะ คุยกันได้นะใจเย็นๆนะทุกคน เหงื่อออกแล้วอะร้อน สวัสดีนะคะ พี่บอสหรือเปล่าใช่ไหม หนูอ่านถูกไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไดมอนด์แต่ผมก็ตามกับแฟนคุณมา Where are you ไม่สนว่าใครรับไปบอก
อันตรายเหลือเกิน <laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ก็มีมิวไงจำกันไม่ได้หรอ ก็มีมิวเอง อะไรนะ มิวกี้ <laughs> กลัวไม่ใช่ เราอะ หนีกันซะละ อะไรนะสิ่งแรก สิ่งแรกที่เจ๊บอกตอนตื่นมาไม่ใช่ morning แต่เป็นเดี๋ยวมาเล่าเรื่องมิวกี้ เจ๊ นินทากันอะ
ไปเครียดอะไรเลยละเมียดละไมเกินกว่าเธอน่ะตรงสเปคที่เด็ดก็มีแค่
เดี๋ยวมาโอเคครับ
ลงลายเสียง auto-tune คืนนี้ you beautiful look like a jewelry
สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคน
ที่จริงใจกอดกันไหมผมก็น่า be
ตื่นเช้ากันจัง เหงื่อออกแล้วอะร้อนมากเลย
เป็นเพชรเดี๋ยวผมฟอไปเธอขึ้นมาตัวละบัมบัม ตรงสเปคและเธอยังล้ำล้ำตรงตะลึงถึงเธอจะหันหัน แฟนเก่าเธอก็หล่อดีแต่เทียบกับผมแล้วฟังดูมันอยากจะมาจะมาที่ห้องแล้วปังปังมีซูชิให้ป้อนแล้วอ้ำอ้ำยืนโซเซฟิคีออนอยากจะนำพันพาเธอดูไอ้จอนแบบตังตังเธอขึ้นมาตัวแล้วบัมบัม ตรงสเปคและเธอยังล้ำล้ำต้องตะลึงถึงเธอจะหันหัน แฟนเก่าเธอก็หล่อดีแต่เทียบกับผมแล้วฟังดูมันก็ดูงันงัน
สวัสดีนะคะ พี่ๆขอบคุณนะคะ